เมื่อลูกสาวสุดสวยขอมีแฟน คุณพ่อสุดหวงเลยไปเรียนกับลูกซะเลย และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกสาวโสดให้นานที่สุด เรื่องราวในครั้งนี้จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
โยกเลยจ้าโยกเลยจ้าโยกให้มันเยอะๆกว่านี้หน่อยได้ไหมล่ะ
เออนี่พ่อ
เอ๊ะฮะมีอะไรเหรอลูกพ่อยังไม่ว่างนะตอนเนี้ย
เออนี่พ่อคุยกันหน่อยได้ไหมอ่ะ
มีอะไรอยากคุยอะก็คุยมาดิพ่อกำลังสนุกอยู่เนี่ย
เฮ้ยพ่อก็สนุกแบบนี้ทุกวันน่ะเว้นเวลามาคุยกับหนูสักแป๊บหนึ่งได้ไหม
ว่าไงว่าไงว่ามาดิ
นี่จะคุยตรงนี้เลยเหรอไม่ออกไปคุยข้างนอกเหรอคะ
เออมีอะไรก็คุยมาไอเด็กพวกเนี้ยพ่อจ้างมาเดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันไม่สนใจเรื่องของพวกเราหรอกนะ
แต่ว่ายังไงก็คนนอกอ่ะหนูมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับพ่อแค่2 ต่อ 2
นี่ลูกไอเด็กพวกเนี้ยไม่สนใจเลยหรอกมันก็คนนอกคนนั้นแหละเดี๋ยวมันจบงานมันก็ไปแล้วมีอะไรก็พูดมาเลยพ่อไม่ว่างลูกก็เห็นอยู่นี่
ก็ได้คือว่าหนูอยากจะมีแฟนแล้วอ่ะ
อ่า เมื่อกี้ ลูกพูดว่าไงนะ
เออก็แบบว่าตอนนี้หนูก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วด้วยอ่ะพ่อเคยบอกเองนะคะว่าถ้าหนูเข้ามหาลัยแล้วพ่อจะยอมให้หนูมีแฟนอ่ะ
พ่อพูดตอนไหน
พ่อพูดนะพูดจริงๆหนูอัดคลิปไว้ด้วยจะดูไหมอ่ะ
นี่อัดคลิปพ่อไว้ด้วยเหรอ
ก็ใช่ดิไม่งั้นพ่อก็ทำลืมอีก
พ่อแค่บอกว่าพ่อจะคิดคิดดู
ไม่ใช่นะพ่อบอกว่าจะให้หนูมีแฟนได้แล้วเพราะว่าหนูโตแล้วหนูเข้ามหาลัยแล้ว
เออ ก็
นี่พ่อไม่ต้องมาก้อเลยนะ
เออ เออเข้าใจแล้วรู้แล้วนะว่าลูกเข้ามหาลัยแล้วอ่ะ
งั้นแสดงว่าพ่ออะให้หนูมีแฟนได้แล้วใช่ไหมคะ
เออคือ
<laughs> ขอบคุณนะคะพ่อขอบคุณนะคะ
นี่ อยากมีแฟนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เออก็ <laughs> ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะคะพ่อ
ให้มีตอนเข้ามหาลัยนะเว้ยไม่ใช่วันนี้นะเว้ยเฮ้ยสุ่มแจก100เพชรฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง N NEXT The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวันและดูตั้งแต่ต้นจนจบและกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ UID Free Fire ของทุกคนได้เลยแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น100เพชรฟรีๆทุกวันกันแล้วครับ
อืมเออเอ้ยแม่มาแล้วเหรอ
เออนี่แบงค์ยืนรอเราเหรอเนี่ย
อืมพอดีคณะเราเขาต้อนรับแป๊บเดียวเองอะแต่ของเมย์คงคุยกันยาวเลยใช่ไหม
อืมรุ่นพี่เขามาคุยด้วยเยอะอะขอโทษนะที่ทำให้แบงค์รอนาน
เออไม่เป็นไรเลย เรา รอเมย์นานกว่านี้เราก็จะรออะ
เออ <laughs>
เออว่า เออเราไปกินข้าวกันไหม
เออ
ไป
เฮ้ยจะไปกินไหนกันเนาะเฮ้ยไปกินด้วยดิ
เออ คือคุณพ่อ
เฮ้ย
เออเมย์ทำไมพ่อเมย์ถึงอยู่ที่นี่อ่ะ
จะอะไรอ่ะก็ฉันก็เรียนด้วยไงทำไมฉันอยากได้ปริญญาตรีอีกใบไม่ได้เหรอว่าแต่ใครพ่อแกวะเรียกฉันว่าพี่เว้ย
เออ ครับพี่ศักดิ์
ไม่ต้องเรียกชื่อไม่ได้อยากสนิทด้วยเรียกพี่ก็พอ
เออครับ
นี่พ่ออย่าแกล้งแบงค์ได้ไหม
อะไรลูกพ่อไม่ได้แกล้งเขานะก็ตอนเนี้ยพ่อก็อยู่ปีหนึ่งเขาก็อยู่ปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกันนี่ก็ต้องทำความรู้จักกันไว้ใช่ไหมล่ะฮะใช่ไหมแก
เออใช่ใช่ครับเออญาติดีกันไว้เถอะนะครับ
ฮะญาติดีนะเหรอแกบอกให้ฉันญาติดีกับแกกันนะฮะ
เออ
เอ้ยพ่อถ้าพ่อทำอะไรแบบนี้อีกอ่ะหนูจะไม่ให้พ่อมายืนใกล้ๆแล้วนะ
โอ้ยไม่เอานะลูกเด็กสมัยนี้พ่อไม่รู้จักสักคนน่ะถ้าพ่อไม่เดินข้างๆลูกแล้วพ่อจะไปมีเพื่อนในมหาลัยได้ไงกันเล่า
ถ้าอย่างนั้นพ่อก็ช่วยทำตัวดีๆหน่อยสิ
เอาจ้าจ้าจ้าพ่อทำตัวดีๆแล้วนะว่าแต่แกเมื่อกี้ชวนลูกสาวฉันจะไปกินข้าวไม่ใช่เหรอฮะจะไปกินที่ไหน
เออก็ลงอาหารนะครับคุณพี่
งั้นก็ดีให้แกรีบไปล่วงหน้าไปเตรียมโต๊ะเตรียมข้าวเตรียมจานเตรียมน้ำให้ฉันกับลูกไว้ด้วยไป
เออครับ
เออแบงค์โอ้ยรอด้วยดิ
อืม
เอามาจ้ามาจ้าอยากกินอะไรกันจ้าว่ามาเลย
เออผมเอากะเพราหมูกรอบครับส่วนเมย์ก็กินกะเพราหมูเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
เอออะไรอะไรอะไรลูกฉันชอบกินไก่ป้าเอากะเพราไก่
เออเดี๋ยวพ่อหนูแพ้ไก่
อ่ะอ่ะ
เอาสรุปเอาหมูหรือไก่
เอากะเพราหมูค่ะป้า
เออ
เออป้าครับแล้วจานกะเพราหมูอ่ะพอป้าผัดกะเพราเสร็จแล้วช่วยเอาใบกะเพราออกให้หน่อยนะครับพอดีว่าเมย์เขาไม่ค่อยชอบกินผักนะครับ
เออนี่แบงค์จำได้ด้วยเหรอเรื่องเล็กน้อยแค่นั้นเองอ่ะไม่เห็นต้องจำก็ได้แล้วนี่ตอนนี้ฉันกินได้แล้วนะ
ไม่ได้หรอกถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะแต่ว่าถ้าทำแล้วเมย์มีความสุขมากกว่าแม้ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนอ่ะฉันก็จะทำให้เมย์นะ
แต่ถามป้ายังว่าป้าอยากทำให้ไหมเอาใบกะเพราออกเนี่ยซึกซักจะตาย
เออยังไงก็รบกวนหน่อยนะคะป้าเดี๋ยวผมให้ค่าพิเศษครับ
<laughs> แบบนี้ทำให้ได้จ้านั่งรอสักแป๊บนะจ๊ะเออว่าแต่อีกคนเอาอะไรอ่ะ
อยากได้กะเพราเลือด
เออกะเพราเลือดเหรอจ๊ะเอาเลือดอะไรอ่ะเลือดหมูหรือเลือดไก่
เอาแต่เครื่องในเลือดไม่ต้องเดี๋ยวจะหาแถวนี้เว้ย
เออ
เออ พ่อ
อะไรจ้ะลูกพ่อหมายถึงว่าเดี๋ยวจะหาซื้อร้านแถวนี้มาให้ป้าเขาจ้า
เฮ้ยพ่อแล้วก็จะกินอะไรก็รีบสั่งสิคะ
เออจ้ะจ้ะให้งั้นเอากะเพราไก่เออเออ เอากะเพราหมูมันลูกสาวฉันมาจานหนึ่งป้า
ถ้างั้นผมขอเอากะเพราหมูด้วยครับจะได้เร็ว
เฮ้ยไอ้นี่ แกนี่มันจะกวนฉันเหรอวะฮะเมื่อกี้แกยังสั่งกะเพราหมูกรอบไปเลยทีนี้จะมาสั่งกะเพราหมูเหมือนลูกสาวฉันกับฉันทำไมอ่ะ
ผมก็แค่ไม่อยากให้รอนานนะครับจะได้ทำทีเดียวเลย
อย่าอย่านี่แกตั้งใจจะกวนฉันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่นะครับ
โอ้ยพ่ออะไรกันล่ะเนี่ย
เออเอ้า
เมย์
เฮ้ย
ลูกจ๋าเป็นอะไรจ้าลูกงอนอะไรพ่อคนนี้หรอ
นี่หนูเบื่อมากเลยนะที่พ่อมาทำตัวแบบนี้อ่ะ
พ่อทำอะไรอ่ะพ่อไม่ทันทำอะไรเลยนี่
นี่พ่อหนูรู้นะทั้งที่สั่งอาหารทั้งที่พ่อคอยข่มแบงค์หรือว่าทั้งที่พ่อมาเรียนกับหนูด้วยที่นี่อ่ะนี่พ่อจะไม่ทำตามสัญญาอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ
สัญญาอะไรเหรอจ้าลูก
พ่อสัญญากับหนูมาหลายครั้งแล้วนะครั้งแรกตอนม.ต้นหนูขอพ่อมีแฟนพ่อก็บอกว่าม.ปลายก่อนพอหนูขึ้นม.ปลายพ่อก็บอกว่ามหาลัยพอหนูขึ้นมหาลัยพ่อก็ยังมาทำแบบนี้อีกอ่ะ
พ่อก็ไม่ได้ผิดสัญญาซะหน่อยพ่อก็ให้ลูกมีแฟนได้แล้วนี่
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะคอยตามหนูทำไมอ่ะ
พ่อแค่อยากจะมั่นใจก่อนนะ ว่าลูกจะเป็นแฟนใครคนไหนพ่อก็อยากรู้
ถ้าอย่างนั้นผมเองครับที่เป็นแฟนเมย์อะ
เออ
แบงค์
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อเช้าครับพอเมย์เข้ามหาลัยผมก็เลยขอเมย์เป็นแฟนแล้วเมย์ก็ตอบตกลงแล้วด้วย
พ่อก็พ่อเป็นคนพูดเองนี่ว่าเข้ามหาลัยแล้วมีแฟนได้อ่ะ
แล้วมันจะเร็วไปไหมเนี่ยฮะเพิ่งเปิดเทอมมาแรกลูกก็ตกลงเป็นแฟนผู้ชายคนอื่นเลยงั้นเหรอทำไมไม่ดูให้มันดีๆก่อนแบบนี้ไงพ่อถึงไม่อยากให้มีแฟนอ่ะ
ผู้ชายคนอื่นที่ไหนกันล่ะพ่อก็ตั้งแต่ม.ต้นก็มีแต่แบงค์นี่แหละตอนม.ปลายก็แบงค์นี่แหละแบงค์เขาอะตามคุยกับหนูมีหนูแค่คนเดียวหนูบอกเขาว่าพ่อให้รอเขาก็รอหนูมาจนถึงทุกวันนี้แบบนี้พ่อยังคิดว่ามันเร็วไปอีกเหรอพ่อหนูอะอยากขอโทษแบงค์ด้วยซ้ำที่ปล่อยให้เขารอนานขนาดนี้อะ
ไม่เป็นไรเลยนะแม่ก็อย่างที่ฉันบอกอ่ะฉันชอบเธอจริงๆนานแค่ไหนฉันก็จะรอเธอ รอแค่เธอคนเดียว
งั้นเหรอ
เออ
พ่อสัญญาแล้วนะถ้าครั้งเนี้ยพ่อไม่ทำตามสัญญาหนูจะไม่คุยกับพ่อแล้วจริงๆด้วย
เออ จะจ้า พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
งั้นแสดงว่า พ่อโอเคที่หนูคบกับแบงค์แล้วใช่ไหมอะ
เออ
เฮ้ยดีจังเลยอะถ้าอย่างนั้นหนูไปซื้อน้ำอะไรมาฉลองกันดีกว่าเนาะรอแป๊บนึงนะ
ค่อยๆเดินนะแม่
อืม
<laughs> ขอบคุณนะครับคุณพ่อ
ใครพ่อแก
เออก็
แกคิดว่ามันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอวะฮะ
เออเออเฮ้ย